ตรงนี้เนี่ยจะเป็น pattern ที่ชื่อว่าตัว Head and Shoulder นะครับ โอเคเนาะลองหยิบมาใช้อะไรก็ได้ไม่ต้องตามผมก็ได้ ผมแค่guideline ดูก่อนนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดคุณใช้ Trading View นี่ก็จะง่าย เพราะว่ามันมีตัว pattern ให้ทำตามค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะเช่นคู่ AU จะฝึกเทรดตาม pattern ผมอาจจะขออนุญาตทุกคนพูดเอากราฟย้อนหลังมาพูดนะ เพราะว่ามันจะได้ทุกคนจะได้เข้าใจไปในภาพเดียวกันนะครับเนี่ยเราเจอ pattern แล้ว เนาะนี่เราก็ลองตีดู pattern ตรงนี้เป็น Head and Shoulder นะครับ ผมก็จะลองวาดแบบนี้ก่อนเนาะโอเค ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยก็คือจุดเข้าแล้วก็ลงมาเนาะเนี่ยครับ Pattern Head and Shoulder จะหน้าตาประมาณนี้ จะมีไหล่ซ้ายนะฮะ แล้วก็จะมีหัว แล้วก็จะมีตัวไหล่ขวานะครับ ก็คือว่าเป็นไหล่ของเราเนี่ย ไหล่ซ้าย แล้วก็มีตัวหัว แล้วก็ไหล่ขวานะครับ จิบมา pattern หนึ่งก่อน แล้วก็เอามาลองสแกนบนกราฟดูง่ายๆเนาะอาจจะยังไม่ต้องเข้าเทรดก็ได้ อยากจะลองเทรดบนกระดาษอะไรก็ตามแต่ แต่ลองใช้แค่ pattern เดียวนะครับ เนี่ยก็จะได้แหละ นี่คือง่ายๆเลยนะ ใช้ตาม pattern ดังนั้นเนี่ยตัว TPSL มันจะชัดเจน มันจะชัดเจนมาก เช่นถ้าเกิดในภาพนี้เนี่ยมันเป็น Head and Shoulder จริง คนเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะขออนุญาตนะวาดนิดนึงอาจจะวาดไม่ค่อยสวยนะครับ โอเคละจุดเข้าคุณก็จะอยู่ในโซนที่เป็นประมาณนี้อาจจะไม่เป๊ะ แต่ว่าก็อยู่ในโซนที่เป็นประมาณนี้เนาะ ดังนั้นถ้าเกิดไอตัวไหล่ขวาเนี่ยมันยังไม่ได้หลุดขึ้นไปแบบน่าเกลียด มันก็ยังคงเป็น Head and Shoulder อยู่ การวาง stop loss มันก็จะวางได้ง่าย เราก็อาจจะวางบนหัวนี้ก็ได้ผมขอวางนี้เป็น stop loss นะครับ ทุกคนอาจจะเข้าใจดีอยู่แล้วล่ะลองวางนี้เป็น stop loss สมมติอันนี้คือ SL เนี่ยผมลองเขียนไว้หน่อย จะได้เข้าใจ SL ผมขอใส่เป็นสีแดงนะครับ โอเค อันนี้คือ SL เนี่ย การวาง stop loss คุณจะชัดเจน